มาครบ ร้อยหน่วย งวดวันที่สิบหกธันวาหกหก สูตรที่สองงวดที่แล้วก็เข้าอยู่ งวดต่อไป มันจะเข้าอีกหรือไม่ระวังนะครับ อาจจะเหลือตัวเดียว งวดที่แล้วเข้าสองตัวงวดก่อนโน้นเก้าเก้าศูนย์ ก็เข้าสองตัวนะ งวดใหม่นี้จะเข้าอีกหรือไม่ครับ จงใช้ วิจารณญาณในการรับชม วิจารณญาณแปลว่าอะไรรู้ไหมครับ ทุกคนต้องรู้นะ ต้องตัดสินใจดูดีๆอย่ามาบ่นกันทีหลัง เป็นข้อมูลสำหรับคนที่ กระสันตัวสั่นอยากถูกสามตัวตรงๆ มันก็ต้องคอย เจาะ ลึก คอยแซะ คอยแงะทีละจุดและเอามารวมเป็นจิ๊กซอว์กัน ถ้าสำเร็จเมื่อไหร่ เงินรางวัลก้อนใหญ่ก็รออยู่นะครับ งวดที่หนึ่ง ออก หนึ่งเก้าหกร้อยหน่วย หนึ่งกับหก ถูกต้อง งวดที่สองออกห้าหนึ่งเก้า หลักร้อยห้าหลักหน่วยคือเก้า งวดที่สาม ออกสี่หนึ่งหนึ่ง ร้อยสี่หน่วยหนึ่ง งวดที่สี่ ออกสี่หนึ่งเจ็ด ร้อยคือสี่หน่วยคือเจ็ด งวดที่ห้า ออกหกห้าสอง หลักร้อยคือหก หลักหน่วยคือสองมาครบ จดไว้ครับดูไว้ไม่เสียหลาย ถ้าไปเจอสามตัวตรงที่ไหนเอามาเช็ควัดดูว่า อย่างน้อยหลักร้อย หรือหลักหน่วย ก็มาครบหรือถ้ามาไม่ครบ มันก็ต้องติดสักตัวหนึ่งข้อมูลใช่ไหมครับ ถ้ามันหลุดบ่อยนะ มาไม่ครบ มาตัวเดียวก็ไอ้ที่เหลือสามตัวนั่น มันก็ต้องอยู่หนึ่งตัว เข้าใจบอ งวดที่หกแปดเจ็ดสามหลักร้อยคือแปด หลักหน่วยคือสาม งวดที่เจ็ด เก้าศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดแปด หวยออกเก้าศูนย์เจ็ดหลักร้อยคือเก้าหลักหน่วยคือเจ็ด มาครบร้อยหน่วยนะ จงตั้งจิตอธิษฐาน ให้ ดีๆ สมาธิต้องนิ่ง ผิดคือผิดถูกคือถูกดูกันไปตามนั้น วันที่แปดเก้าศูนย์หก ร้อยคือเก้าหน่วยคือหกมาครบถูกต้องครับวันที่เก้า ออกศูนย์หนึ่งเก้า หลักร้อยคือศูนย์หลักหน่วยคือเก้าครบถ้วน งวดที่สิบออกเก้าศูนย์สาม หลักร้อยคือเก้าหลักหน่วยคือสาม งวดที่สิบเอ็ด ออกสองเจ็ดสอง หลักร้อยสองหลักหน่วยก็เป็นสอง งวดที่สิบสอง ออกแปดเจ็ดสอง ร้อยคือแปดหน่วยคือสอง งวดที่สิบสาม ออกหกศูนย์ห้า หลักร้อยคือหกหลักหน่วย คือห้า อาจารย์จะเลื่อนไป สกรอนี่ ไอ้ไฟฟ็อกมันดูยาก งวดที่สิบสี่ ออก ห้าสามศูนย์ หลักร้อยคือตัวไหนหลักหน่วยคือตัวไหน หัดดูบ้างครับ ที่ไปแอบดูอย่างอื่นนี่ตั้งใจ อันนี้ก็ต้องตั้งใจด้วย วันที่สิบสี่ออกห้าสามศูนย์ ร้อยคือหน่วยคือ งวดที่สิบห้า ออกสี่ห้าสาม หลักร้อยคือสี่หลักหน่วยคือ คืออะไรอ่ะ วันที่สิบหก ออกเจ็ดแปดสอง หลักร้อยคือเจ็ดหลักหน่วยคือสอง นี่ครับ ก็เริ่มแห้งอีกแล้ว วันที่สิบเจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด เก้า ออกสี่เจ็ดแปดร้อยคือสี่ หน่วยคือแปด มาครบ งวดที่สิบแปดออกแปดหนึ่งสองนะ ร้อยคือแปดหน่วยคือสอง เวลาหวยออกแล้วถึงจะไล่ร้องอ๋อเออ ร้องอ๋ออือ คือมากับไม่มาแล้ว เออเอออาอา สิบเก้าออกสองศูนย์สองหลักร้อยก็คือสองหน่วยคือสอง ยี่สิบออกสี่สี่หก ร้อยสี่หน่วยหก ยี่สิบเอ็ด หวยออกเก้าห้าหนึ่ง ร้อย มาลัยเอ้ยไม่ใช่ ร้อยคือเก้า หน่วยคือหนึ่ง เนี่ยมาทุกงวดเนี่ย วันที่ยี่สิบสองออกเก้าเก้าศูนย์มันก็ยังอยู่ ยี่สิบสามออกศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์หลักร้อยยังอยู่เจ็ดหลักหน่วยยังอยู่ เอายังไงก็ โอ้ย มาครบ วันที่ยี่สิบสี่ออก เด่นร้อยหน่วยมี แปดเก้าสองสามสี่หกเจ็ด แปดเก้าสอง สามสี่หกเจ็ด ถ้าใครคิดว่ามาครบก็อยู่ในนี้ ถ้าใครคิดว่ามาไม่ครบ อีกสามตัวก็ต้องติดอยู่หนึ่งตัว ก็แค่นี้เอง เพราะเลขมันมีแค่ สิบตัว เพราะฉะนั้นจงหัดวิเคราะห์ จงอย่ากระแนะกระแหน อย่าแขวะ หัดใช้สมอง ช่วยตัวเอง อย่ามือบอล พิมพ์ในคำที่ไม่ดี วิเคราะห์ดูครับมันจะมาครบไหมคุณคิดว่า มาครบไหม อาจารย์ก็วิเคราะห์อยู่ทุกวัน นี่ทั้งหมดมีสามสูตร แล้วก็จะดูสูตรต่อสูตรที่สามก็คอมเมนต์ มีคอมเมนต์กันหลอมแหลมเหลือเกินเหมือนขน ขนตรงไหนดีขนตรง หัวเข่านะ นะล้มแหลมล้มแหลม ไม่เต็มใจคอมเมนต์กันเลย นี่คือร้อยหน่วย สูตรที่สอง สำหรับคนที่อยากจะเจาะสามตัวตรง มีเลขปักหลักให้ที่นี่ ยาว ใหญ่ ขนเยอะ ยาวสถิติยาว บางสูตรถึงสามร้อย งวด ใหญ่คือเต็มจอ ขนเยอะคือขนมาทีละ หลายพันหลายหมื่นสูตร